ทำไมมายืนร้องไห้อยู่ตรงนี้เป็นไรคะ
ครูค่ะหนูขอลาออกค่ะ
เดี๋ยว อ่ะนักเรียนใหม่ตามครูมาเลยค่ะตามครูมาเลยนี่นะคะคือห้องเรียนของหนูค่ะมาอยู่ตรงนี้จะได้เห็นชัดๆเป็นไงคะน่าเรียนไหมไม่ต้องตื่นเต้นนะมาโรงเรียนใหม่เด็กใหม่เดี๋ยวยังไงครูจะดูแลหนูเองไหนดูซิหนูแต่งตัวถูกระเบียบหรือเปล่า อ่ะเสื้อแขนยาวติดกระดุมคอผูกเนคไทเรียบร้อยกระโปรงไหนดูซิอ่ะกระโปรงยาวเลยเข่าดีมากอย่ามาเหนือเข่าฉันจู่ๆไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ
แล้วห้องนี้ไม่มีคนเหรอคะไม่มีเพื่อนเลยเหรอคะ
อ้าว มีสิคะห้องนี้คือห้อง 5/4 มีนักเรียนหลายคนเลยเธอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเพื่อนๆมาเนี่ยเขาจะน่ารักกันทุกคนอ่ะในเมื่อมาใหม่นะเดี๋ยวแบบจะตามอะไรไม่ค่อยทันนั่งตรงนี้เลยค่ะนี่
ค่ะ
ตรงกลางชิดครูชิดครูนี้เลยตรงกลางนี้เลยแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนมีปัญหาบอกครูสั่งนะคะครูสั่งไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
โอ้ยโรงเรียนใหม่ทำตัวไม่ถูกเลยอะเพื่อนๆเขาจะชอบเราไหมอะ
ยูเห็นวันนี้ครูบอกว่ามีเด็กใหม่เข้ามา
เฮ้ย you มีคนแย่งที่นั่ง you อ่ะ
อ๋อเด็กใหม่นี่เองไปพวกเรา Hey you you
You
อะไรนี่เรียกฉันเหรอ
ใช่สิ
ฉันไม่ได้ชื่อยู
พังพัง
ผาภาพ เฮ้ย you เด็กใหม่อ่ะเขากวนแล้ว
ลูกพี่จัดไป
ได้ Hey you รู้ไหมว่านี่ที่ใคร
ไม่รู้
ไม่รู้โอเคเจ๊
เฮ้ยยูรู้ไหมว่าที่นั่งเนี้ยเป็นของเควิน
เควินไหนอะ
ไอ้นี่ไงเควิน
นี่ที่นั่งเควินใช่ไหมงั้นเดี๋ยวฉันลุกให้นายนั่งก็ได้
Hey you stop นั่งไปเลยเดี๋ยวไอ้นั่งหลังเอง
ทำไมอะ
ก็ ถ้านั่งหน้าเดี๋ยวครูจับได้ว่าแอบหลับ
เพื่อนๆห้องนี้นี่แปลกกันจังเลยนะแล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
I ชื่อแพทริเซีย
อ๋อชื่อพระเจ้า
ใช่แล้ว
แล้ว เธอชื่ออะไรอ่ะ
ไอชื่อเอมิลี
เอมลี่คนอะไรชื่อเอมลี่เอมลี่
เฮ้ยไม่ใช่เอมิลี่อะ
อ๋อเอมิลี่ก็พูดชัดๆตั้งแต่ทีแรกสิห้องนี้เนี่ยพูดไม่ค่อยชัดกันเลยอ๋อ พวกเธอเป็นลูกครึ่งกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ อุ้ยฉันก็เป็นลูกครึ่งนะ
ลูกครึ่งอะไรหรอ
อ๋อพ่อฉันน่ะเป็นสวิส
อ้าวแล้วแม่ล่ะ
แม่ฉันเป็นบลัคพังพังเป็นโป๊ะเฮ้
นี่อยู่ตลกจังเลยนะ
You เป็นคนตลก
เพื่อนใหม่เป็นคนตลกเลย
เออใช่ใช่ใช่เพื่อนที่โรงเรียนเก่าก็บอกว่าฉันเป็นคนตลก
คุยตั้งนานว่าแต่ยูชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อไอเหรอไอชื่อพริม
ฮะ
อ๋อมี พิมมี่
อ๋อพริมมี่ Welcome
Hey you ปิดเทอมนี้จะไปเที่ยวไหนกันอ่ะ
ฉันอาจจะไปฟรานซ์สักหน่อยจะไปช้อปปิ้งแบรนด์เนม
ก็มีเยอะแล้วนี่
โอ้ยมันยังไม่มีคอลเลกชันใหม่แบบ Black Caviar อะไรอย่างงี้เลยอ่ะ อ๋อ แล้ว you อ่ะรู้จักไหมอ่ะ
อ๋อแฟส ใช่ช้อปปิ้งที่หอไอเฟล I รู้ I รู้ I รู้
No you ต้องไปถนนชองเซลิเซ่สิ you
อ๋อใช่ใช่ใช่ถนนไอชองชองเซเซเซอะไรเนี่ยรู้จักรู้จัก
เฮ้ยเอมิลี่ you จะไปไหนอ่ะ
โห แม่ I อะงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาเลย แม่บอกว่าทำได้แค่ไปกินอาหารญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อฟูจิไงฉันก็ชอบจากอีกก็มี
ไม่ใช่กินอาหารญี่ปุ่นน่ะก็ต้องบินไปโอซาก้าสิ
ฮะ ไปกินอาหารญี่ปุ่นถึงที่โอซาก้าเลยเหรอเมกาบางนาก็มีนะ
โอ้ you มันไม่สดที่บ้าน I อ่ะก็บินไปกินแถวโอซาก้าเหมือนกัน
โอ้ ไฮโซจังเลยเนาะเราจะไปกี่วันอะโอซาก้า
ไปแค่เช้าเย็นกลับบอกแล้วว่าไม่มีเวลาก็แค่กินแล้วก็กลับ
เช้าเย็นกลับเนี่ยนะ
อ้าวมันแปลกเหรอ you
ใช่แปลกอ่ะเจ๊ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่แปลกเอา แล้วเควินปิดเทอมนานายไปไหนอะ
อ๋อ ก็ไปดูแสงเหนือที่ไอซ์แลนด์น่ะ
อ๋อแฟชั่นไอแลนด์น่ะเหรอ
No.
เฮ้ยขอโทษเพื่อนๆ เฮ้ยนี่เราเข้าไม่ถึงเพื่อนๆเลยเนี่ยเฮ้ยโรงเรียนใหม่เนี่ยเราจะอยู่ได้ไหมอะเหมือนเข้าถึงเพื่อนไม่ได้เลยอะเจ๊
เด็กหญิงพิมพ์
สวัสดีค่ะคุณครู
แหมเมื่อวานเนี้ยโทษทีนะครูไม่ได้มาดูแลเด็กใหม่เลยเพราะว่ามัวแต่ประชุมอยู่อะ
ไม่เป็นไร ค่ะประชุมตั้งแต่โรงเรียนเก่ายันโรงเรียนใหม่เลย
อะไรนะคะ
อ๋อบาบาค่ะบอกว่า
แล้วเป็นไงเข้ากับเพื่อนๆได้ดีกันไหมคะ
อ๋อ พอได้อยู่ค่ะ
ไลฟ์สไตล์นี่เข้ากันได้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อไลฟ์สไตล์เหรอคะโอ้ ได้ ค่ะครูไม่ต้องห่วงนะคะไปประชุมได้เลยค่ะหนูไลฟ์สไตล์เข้ากันมาก
อ๋อเหรอ
มากเลยค่ะ
ครูฟังอย่างนี้ก็สบายใจนะวันนี้ก็ประชุมอีกอ่ะงั้นก็ตามสบายเลยนะคะ
ประชุมทุกวันเหมือนครูโรงเรียนเก่าเป๊ะเลยสวัสดีค่ะครู เฮ้ยเข้ามากเลยอะ
Hey you.
สวัสดี ฮัลโหลฮัลโหล มาทำอะไรกันตรงนี้เหรอ
เออ ก็มาคุยกับ you ไง you คุยสนุก What's up man? What's up man?
มุสแมน เฮ้ยรู้ได้ไงว่าบ้านฉันอยู่วัดเสมียนน่ะ
บอกแล้วว่าอยู่ตลก
อยู่ตลอด
ตลกเหรอ
เฮ้ยพวก you เดี๋ยววันนี้ I อ่ะจะต้อง work out เยอะหน่อยออกกำลังกายอ่ะ
What's wrong ทำไมอ่ะ
เอ้าก็เมื่อวานน่ะแม่ I อ่ะสั่งมากะลองกล่องเบลเลอร์เลย กินเยอะไปหน่อยอ่ะ
เจ้าดังจากฝรั่งเศสเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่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 
เฮ้ยฝรั่งเศสมีขายลองกองด้วยเหรอ
มากระลองไม่ใช่ลองกองอยู่เล่นมุกตลกจังเลย
เออ มากันลองน้องเน่งสลันน้องกองเก่งมันน้องมันน้องมันน้องปังไปงงงิงงงงิงในชีวิตเธอ
<laughs> ยูตลกอ่ะ เฮ้ย you มากะลองอะอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวมันจะอ้วน
ใช่ใช่
เนี่ยช่วงเนี้ยที่บ้านฉันนะหันมากินคาเวียร์ healthy หน่อย
ฮะเธอกินหมาเหรอ
เฮ้ย you หมาอะไร
หมาคาวาเลียไง
คาเวียร์เล่นมุกเป็นคาวาเลีย
เออใช่เล่นมุก จริงๆไม่ใช่มุกนะคาเวียร์คืออะไรอ่ะ
ส่วนตอนนี้นะไอก็กินแต่ lobster อ่ะ
lobster
ใช่แม่ไออะสั่งมาเป็น tin นี่เป็นแบบ100 ตัวตอนเย็นก็มาเผากินกันทุกวันอ่ะ
โอ้ lobster 100 ตัวเหมามาจากแมคโครใช่ไหม
No นิวยอร์กบ้านไอสั่ง lobster มาจากนิวยอร์ก
ฮะอ๋อนิวยอร์ก อ๋อ ไฮโซกันจังเลยนะอย่าถามนะว่าฉันกินอะไรอะอย่านะอย่านะ
แล้ว you อ่ะชอบกินอะไร
นั่นไง เฮ้ยพิมมี่พิมมี่เป็นอะไรอะพิมมี่ เออฉัน กินแบบทั่วไปอะเธออย่ารู้เลยนะไม่ต้องรู้ดีกว่า
พริมมี่ you กินอะไรอ่ะบอกมาสิ
โฟกาตับห่าน
หรือว่าอูนิไข่หอยเม่น
หรือว่า
อ๋อไม่ไม่ไม่ปกติฉันไม่กินอาหารไม่กินข้าวไม่กินข้าวจบไหม ไม่กินอาหาร
ขนมละ you ต้องชอบกินขนมสิถ้า you ไม่กินขนม you ก็อยู่ไม่ได้
จะเอาอะไรจากฉันขนมเหรอขนมขนมฉันทำไงดี
พิมมี่ว่าไงอ่ะ you กินอะไรหรอ
ทำไงดี
เฮ้ยยู
เอาไงเป็นกัน
Hey you.
ปกติฉันกินอันนี้ เราโดนเพื่อนล้อนี่
โอเคอีช็อกโกบอลเธอซื้อมาจากญี่ปุ่นเหรอ
คือว่า
ใช่แน่เลยเควินขอชิมหน่อยนะ
ได้ หืมพิมมี่อร่อยสุดยอดเลยอ่ะ
ข้างในอ่ะมีถั่วด้วยอร่อยมากๆเลยอ่ะ
อร่อยเข้มมันทุกเม็ด
อุ้ยเอามาแบ่งกันสิ
อร่อยมากเลย
ช็อกโกแลตที่ญี่ปุ่นนี่มันสุดยอดจริงเลยนะพี่มี่
ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ
เฮ้ยเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นยี่ห้อโคเค มาจากเบลเยียมแน่ๆเลย
เออจริงด้วย เพราะว่าช็อกโกแลตก็ต้องมาจากเบลเยียม
อร่อยมากเบลเยียมเหรอเอาไงดีเนี่ยเบลเยียมเหรอเบลเยียม
กินสิเดี๋ยวให้พี่
โอ๊ย เฮ้ยใช่มันว่าแต่เพื่อนๆขอกินบ้างสิ
ได้สิ
ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์ หมดแล้วเหรอทำไมกินกันเร็วจังฉันยังไม่ได้กินสักเม็ดเลย
เฮ้ยก็มันอร่อยอ่ะ
เฮ้ยพิมมี่ I อยากกินเองอ่ะเธอไปซื้อจากไหนเบลเยียมหรือญี่ปุ่น
เออจริงด้วย
I จะให้ daddy ไปซื้อบ้าง
ห่อละกี่พันเนี่ย
โอ้ยทำไงดีเนี่ยโอ้ยเพื่อนๆคิดอะไรกันเนี่ยห่อละเป็นพันเนาะ เยอะฉันซื้อจากเซเว่น
อ๋อเซเว่นญี่ปุ่นเหรอ
อ๋อเซเว่นเบลเยียมเหรอ
เซเว่นหน้าโรงเรียน
ฮะเซเว่นหน้าโรงเรียน
เฮ้ยแล้วก็นะมันไม่ใช่โคแค่อีกโคแค่โคแค่อะไรนั่นหรอกมันคือโก๋แก่ช็อกโกบอลต่างหากเราฉันซื้อที่เซเว่นหน้าโรงเรียนแล้วก็ไม่ใช่ซองละเป็นพันอะไรนั่นหรอกซองละ12 บาทพอใจยัง
โก๋แก่ช็อกโกบอล
ไม่อยากอยู่แล้วโรงเรียนเนี้ยมีแต่เพื่อนไฮโซ ไม่เข้ากับเพื่อนสักอย่างเลยอะทั้งไลฟ์สไตล์อาหารการกินนะ ไปเที่ยวด้วย ไม่มีอะไรเข้ากันได้สักอย่างเลยอะ
โอ๊ยโอ๊ยเด็กหญิงพิมพ์ทำไมมายืนร้องไห้อยู่นี้เป็นไรคะ
ครูค่ะหนูขอลาออกค่ะ
เดี๋ยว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  คุยกับครูให้รู้เรื่องก่อน ทำไมเราออกทำไม ฮะเป็นอะไรคะบอกครูมาค่ะ
พี่ดูอันนี้สิเนี่ยเขาเพิ่งลงใหม่เลยนะ
นี่นี่นี่ไหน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 ใครไฮโซบอกครูซิไหนคะไหนคะยังไม่เห็นเลยโอ้โหนี่เองแหมครูไม่อยู่ไปประชุมหน่อยเล่นอะไรกันเนี่ยฮะเล่นอะไรกันแหม เด็กชายปาร์ตี้
ปาร์ตี้ไหนคะห้องเราไม่มีปาร์ตี้ค่ะ
<laughs> ปาร์ตี้ถอดแว่นออกเดี๋ยวนี้ค่ะอยู่ในห้องเรียนจะใส่แว่นตาดำทำไมคะ
ฮะ นั่นมันเควินไม่ใช่เหรอคะครู
เค วินอะไร นิตา
นิตามีใครชื่อนิตาคะไม่มีค่ะ
เธอถอดวิกออกเดี๋ยวนี้ค่ะ
ฮะ เฮ้ยนั่นมันแพทริเซียไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ยส่วนเอดา
เอดาใครคือเอดาคะ
ก็คนนี้ไงคะ
อันนี้เอมิลี่ไม่ใช่เหรอคะ
เอดาเธอไม่ร้อนเหรอเธอไปเอาขน fur อะไรของแม่มาใส่ใช่ไหมถอดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็เหงื่อแตกตอนนี้อุณหภูมิจะ40องศาอยู่แล้วเธอใส่ทำไมคะ
ครูค่ะนี่มันเรื่องอะไรกันคะครู
เฮ้ยก็เธอโดนเพื่อนๆแกล้งแล้วว่าสิพริม เนี่ยพวกเนี้ยตลอดเลยแกล้งเพื่อนใหม่ตลอดรับน้องกันใช่ไหมรอบนี้เล่นเป็นอะไรคะเล่นเป็นอะไร
คนรวย
ไฮโซเหรอเล่นเป็นไฮโซแกล้งเพื่อน
แต่เขาก็ไฮโซจริงๆนะคะครูอย่างปาร์ตี้เขาก็บอกว่าเขากินกุ้ง lobster แบบ
โอ้ยนี่
ทานเป็นทีเป็นร้อยๆตัวอย่าง
ปาร์ตี้เนี่ยครูเห็นนั่งกินกุ้งแช่น้ำปลาข้างโรงเรียนประจำเลยใช่ไหมปาร์ตี้ก็ชอบกินกุ้ง
แต่อย่างนี้ตายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเอาไปกินไข่คาเวียร์อะไรไอ้ปลากินคาเวียร์อะไรทุกอย่าง
อะไร นิตาเนี่ยนะของโปรดเนี่ยยำไข่มดแดง
ฮะ
ครูรู้ได้ไงคะ
ครูเห็นนะสิ
เนี่ยอย่างคนเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขากินไข่หอยเม่นนะคะ
เอด้าเนี่ยกินยากจะตายกินอะไรก็ไม่ได้อยู่โรงเรียนกินอยู่อย่างเดียวข้าวไข่เจียวเอด้ากินอะไรไม่เป็นเลยโอ้ยจะไปเชื่อนี่เพื่อนเขาแกล้งเธอสิแล้วเป็นไง
แค่ล้อเล่นนะครูพิมมี่ไปนั่งไป
เดี๋ยว พริมมี่
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะพิมมี่
พริมมี่
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะพิมมี่
เธอเอากับเขาด้วยเหรอ
หนูกลัวชื่อไม่เข้าพวกไงคะ
โอ้ยไปนั่งที่เลยนั่งที่เลยไปโอ้ยไป
ครูคะ
หมดเรื่องวุ่นวายสักทีนะ
ห นูมีเรื่องคาใจอย่างหนึ่งอะค่ะ
อะไรคะ
อยากรู้ว่าพิมพ์ไอช็อกโกแลตที่เธอให้เรากินเมื่อกี้มันเป็นยี่ห้อโก๋แก่จริงๆหรอ
ก็ใช่นะสิแล้วก็ไม่ได้ซื้อที่ต่างประเทศซื้อที่เซเว่นหน้าโรงเรียนนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวฉันไปซื้อบ้าง
12
ไม่ต้องแล้วค่ะแหมเขาเพิ่งออกใหม่ครูก็เลยซื้อมาแจกทุกคนแล้วนี่ไง โก๋แก่ช็อกโกบอลนะเป็นถั่วลิสงเคลือบช็อกโกแลตรับรองอร่อยอร่อยใช่ไหมชิมกันแล้วใช่ไหม
อร่อยมาก
ค่ะ
คนละห่อคนละห่อโก๋แก่ช็อกโกบอลเนี่ยครูซื้อที่เซเว่นหน้าโรงเรียนห่อละ 12 บาทเองหอมช็อกโกแลตอร่อยมันทุกเม็ด
ค่ะ ไม่ใช่มันทุกเม็ดค่ะดูค่ะ มันคือถั่วลิสงเคลือบช็อกโกแลตทุกเม็ดต่างหากละค่ะ เพื่อนๆมากินกันโก๋แก่ช็อกโกบอลเย้